สวัสดีค่ะคิวนะคะ วันนี้นะคะก็มีปัญหาในเรื่องของ golden ratio ของใบหน้าเนอะคือถ้าใครเล่น TikTok หรือว่าใครที่เออชอบในเรื่องการฉีดเหมือนคิวเนี่ยเราจะเคยเห็นเอฟเฟกต์ใน TikTok ใช่ไหมที่เขามีวัดสัดส่วน golden ratio ของใบหน้า ซึ่งคิวเนี่ยเป็นคนไปลองวัดในเอฟเฟกต์นั้นและคะแนนน่ะมันต่ำมาก หนูก็เลยไปหาเออความรู้เนอะทางอินเทอร์เน็ตว่าการที่จะแก้สัดส่วนใบหน้าเนี่ยทำยังไงได้บ้าง จนพอเรามาที่ Rassapoom Clinic อะค่ะ อาจารย์แพทย์อะค่ะได้วิเคราะห์ว่าใบหน้าของคิวอะค่ะที่มันไม่ตรง golden ratio อะเพราะว่าส่วนคางของคิวอะค่ะมันสั้นไปนิดนึง วันนี้ก็เลยจะมาเติมฟิลเลอร์คางเพื่อเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ปรับสัดส่วนรูปหน้าด้วยค่ะ